Hello my friend สูงวัย ใช้ชีวิตให้มีความสุขวันนี้ ตอนนี้เฮียอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ วันนี้เฮียจะมา รำลึก เรื่องเก่าๆ โดยเฉพาะเรื่องก๋วยเตี๋ยวเรือ วันนี้เฮียจะมาดูว่าก๋วยเตี๋ยวเรือของอนุสาวรีย์ เหลืออยู่อีกกี่เจ้า เดี๋ยวมาตามดูกัน
ลำคลองถิ่นนี้ เป็นที่มาของก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์ สองข้างคลองตรงนี้นะ เมื่อก่อนจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่เป็นเรือพายมาจริงๆมาจอดอยู่ ฝั่งโน้นก็มีนะ แต่ว่าหลักใหญ่จะอยู่ฝั่งที่เฮียถ่ายเมื่อกี้มากกว่าว่าก๋วยเตี๋ยวเรือ ที่คนเขานิยมกันมาเนี่ย จะอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง
มา เรามาเปิดตำนานก๋วยเตี๋ยวเรือกัน ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือนะ จะมาอยู่ตรงด้าน ตรงคลองแสนแสบ ด้านเนี้ยในซอยเนี่ยจะมีก๋วยเตี๋ยวเรือ มากมายหลายร้าน ทั้งร้านเก่าร้านใหม่ร้านดั้งเดิม ซึ่งพัฒนาเดี๋ยวนี้ย้ายไปอยู่บนฝั่งเป็นส่วนใหญ่นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามีร้านอะไรบ้าง
มา เริ่มตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวเรือร้านแรกเลยอยู่ริมถนน ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือพระนคร อันนี้ร้านแรกร้านพระนคร เดินเข้ามาในซอย ริมคลอง ก็จะมีซอยเข้าไป ในนี้จะมีอีกหลายร้านเลยก๋วยเตี๋ยวเรือ ริมคลองนะเมื่อก่อนเนี่ยเขาขายกันอยู่ข้างๆทางเนี่ย สองฝั่งคลองเนี่ยเป็นแม่ค้าเรือพายอยู่แล้วก็ เราก็นั่งกินกันตรงริมตลิ่ง ทุกวันนี้ไม่มีแล้วนะฮะ เดินมาร้านแรกอนงก๋วยเตี๋ยวเรือ วันนี้ร้านอนงหยุดนะครับเพราะเป็นวันพุธ มาอีกเจ้าหนึ่งตรงนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือทอง ก๋วยเตี๋ยวเรือป๋ายักษ์ ก๋วยเตี๋ยวเรือป๋ายักษ์ นี่ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งเก่าแก่ที่อยู่คู่อนุสาวรีย์มาค่อนข้างจะนาน จะทำกันทีนี่ ทีนี้มีเพิ่มโซนด้านนอกขึ้นมาอีกเป็นโซนก๋วยเตี๋ยวเรือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ เจ๊กรอย ตรงนี้มีอาหารตามสั่งด้วยนะครับ อันนี้ ร้านเจนาอนุสาวรีย์ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็ มีอาหารตามสั่งด้วย
มาละก๋วยเตี๋ยวเรือ วันนี้เฮียสั่งมา4 อย่าง ก็เหมือนเคยก๋วยเตี๋ยวเรือก็จะชามเล็กๆก็จะมีบะหมี่แห้ง เส้นเล็ก แห้ง เส้นเล็กไอ้เส้นใหญ่แห้ง ก็ เส้นหมี่น้ำ ก็กากหมูเจียว เมื่อกี้เจ้าของใจดี มันมายืนคุยด้วย บอกว่าที่เขาเป็นรุ่นที่2แล้ว ก็ มาบริหาร ก็มีแฟนก็มาช่วยกัน มาตอนนี้เย็นลองเส้น บะหมี่แห้งก่อน รสชาติที่คุ้นเคย ก๋วยเตี๋ยวเรือก็ต้องนี่ แคบหมู นี่เขาน่ารักนะแคบหมูเขามีใส่แบบ กระเทียมเจียวมาด้วย อร่อย มันเป็นรสชาติที่ เคยกินตั้งแต่เด็กๆ อะไรก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ตรงไหนรู้ไหม ไอ้ตรงมันชามเล็กๆเนี่ยแล้วเรากินได้หลายชาม ธรรมดาเรากินก๋วยเตี๋ยวอื่นนะ ชามมันใหญ่ ชามเดียวอิ่ม เราเลือกเส้นได้แค่ครั้งเดียวอย่างเดียว อย่างเงี้ยชามเล็กๆเราเลือกเส้นได้บ่อยๆ ตรงนี้อยากกินสี่เส้น บะหมี่เส้นหมี่ เล็กแห้ง เส้นใหญ่ นะเห็นไหม เราได้กินสี่อย่าง มันแห้งกันไปละ มาลองเส้นใหญ่ ที่คุยกับพี่เจ้าของร้านบอกว่าที่ร้านเขาไม่มีแล้วนะแบบว่า ใส่เลือดเอาเลือดสดๆมาใส่อะไรเงี้ย เพราะว่า คนต่างชาติมากินแล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็พัฒนาว่าจริงแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือก็ไม่ต้องทำอย่างนั้นนะ ไอ้เลือดสดๆที่เหยาะใส่แบบก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาอะไรเงี้ยเขาไม่มี อันนี้ใส่หมูตุ๋นมาด้วย เฮ้ยอันนี้อร่อย มันคนละ feel กับเมื่อกี้เนี่ย เส้นมันหนึบๆ ก็ ซีอิ๊วที่เขาใส่มาก็ หอมดี แคบหมูก็อร่อยนะมันจะมีติดเนื้อมาด้วย อารมณ์แบบหมูสามชั้นทอดกรอบ ครับสุดท้าย อันนี้เล็กแห้ง เส้นดีว่ะ เหนียวหนึบดี
คลิป เรือ สี่ชาม ก็แคบหมูหนึ่ง อิ่มกำลังดี ภาวนาให้ หมออย่าเห็นคลิปนี้นะ <laughs> ผมไม่ได้กินทุกวันหมอ โอเคนะ
ดูความฮอตก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์ โหแม่เจ้าเหลือเชื่อ
ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ
ตอนนี้ เที่ยง 15 โอ้ คนต่อคิวกัน
ไม่ใช่เลยครับ ไม่ใช่เลยครับ ด้านในด้านนอกว่างๆ นั่งได้เลยนะครับพี่ เดินมาเลย เดินมาเลย เร็วครับ เร็วครับ
อนุสาวรีย์ ก็ยังคงอยู่ ชีวิตเปลี่ยนแปลงไป หลายคนก็ดีขึ้น หลายคนก็ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ขอให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงให้ได้ แล้วก็เจอจุดที่ตัวเอง เป็น ก็ขอจบคลิป อนุสาวรีย์เพียงแต่แค่นี้ แล้ว อย่าลืมล่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม ให้หน่อย เดี๋ยวจะได้ เอามาลงให้ดูบ่อยๆ โอเคนะ ขอบคุณครับ